สวัสดีครับ จากร้านธวัชชัยออโต้แอร์นะครับ ขอบคุณลูกค้าดีๆ ที่ลูกค้านำ Toyota Revo Rocco ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้นะครับ มาติดเป็นฝาปิดของ Carryboy เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าติดออกมาแล้วจะเป็นยังไงกันบ้าง เผื่อจะเป็นตัวอย่างให้แค่หลายๆคนนะครับ ตัวนี้นะครับจะสังเกตได้ว่ามันมี roll bar คู่ตัวอยู่แล้ว แต่สามารถใส่ฝาปิดได้นะครับ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเก็บของนั่นเอง พอเราล็อกนะครับ ตัวนี้สามารถล็อกหรือปลดล็อกก็ได้นะครับ สามารถใช้กุญแจหรือรีโมทก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาใช้รีโมทกันเนาะ ตอนนี้นะครับก็คือล็อกอยู่เปิดไม่ได้ครับ แล้วเราก็กดปลดล็อกบนรีโมทคู่ตัวครับ อันนี้คือใช้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือเปิด สี่สิบห้า องศานะครับ จะอยู่ในลักษณะนี้เลย แล้วมันจะมีปุ่มข้างในนะครับ ตัวนี้จะมีคู่มือการใช้งานเบื้องต้นอยู่ตรงนี้เนี่ยครับ แล้วก็กดเปิดเลยนะครับ จะเปิดเป็นตัวของ เก้าสิบ องศานะครับ อยู่ในลักษณะนี้เลยนะครับ งานคมมากๆครับ แล้วก็เปิดได้เสมอตัวของตัว roll bar แบบนี้เลยนะครับทำให้งานค่อนข้างเรียบร้อยครับ แล้วก็เก็บงานได้ดีมากๆ ข้างในนะครับจะมีโช้คไฟฟ้า สอง ตัวก็คือตัวนี้กับตัวนี้นะครับ แล้วก็มีการทำท่อระบายน้ำไว้ สี่ จุดนะครับ ซ้ายขวาหน้าหลังนั่นเอง มีรางน้ำให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ มีการยาซิลิโคนนะครับ เพื่อทำให้มันตัวของมันเองนะครับ กันน้ำได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง เวลาเราจะเอาลงนะครับ ก็กดที่ปุ่มเดิมเลย มันจะมีปุ่มขึ้นกับปุ่มลงนะครับ อันนี้คือขาลงนะครับ ตัวนี้ก็จะนิ่มนวลนิดนึงเนาะ นี่นะครับ กลับมาเป็น สี่สิบห้า องศาแบบเดิมแล้วนะครับ เวลาเราจะปิดนะครับ ให้ใช้มือสองข้างนะครับ แต่ตอนนี้ผมถ่ายวิดีโอข้างหนึ่ง ก็กดลงมาเลยเนี่ยครับ ปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ข้างในจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมลืมบอกไปตรงนี้นิดนึงนะครับ โอเค มาปลดล็อก ข้างในนะครับจะมีตัวของไฟแบบนี้นะครับ เป็น light bar สามารถเปิดปิดได้นะครับ แล้วก็ไฟของคู่ตัวรถนะครับ ที่มันจะมีปุ่มอยู่ตรงนี้นะครับ สามารถใช้ของเดิมได้นะครับ จะเป็นไฟของ Toyota Revo Rocco นะครับ ส่วนตัวนี้รับประกันงานถึง หนึ่ง ปีนะครับ เสียเปลี่ยนทุกชิ้นนะครับ แล้วก็มีอะไรย้อนหลังถึง สิบ ปีด้วยกันนะครับ งานที่เป็นฝาปิดผมว่าอันดับต้นๆก็ต้อง Carryboy เนี่ยแหละครับ ส่วนสีนะครับทำยังไงบ้างนะครับ จะสังเกตได้ว่าสีตัวเนี้ยกับสีตัวนี้จะใกล้เคียงกันมากๆนะครับ เราใช้รหัสสีของคู่ตัวรถนะครับ ในการทำสีนั่นเอง ส่วนเรื่องว่าเราจะขับนะครับ สามารถเปิดฝาปิดขับได้ไหม ผมตอบแบบนี้แล้วกันครับ ถ้าขับไม่เร็วมากแบบไม่เกิน แปดสิบเนี่ยไม่ไม่เป็นไรครับ แต่ถ้าขับ หนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยแนะนำให้ปิดดีกว่าครับ แต่ถ้าจะบรรทุกคนจริงๆก็ไม่แนะนำให้ขับ หนึ่งร้อยยี่สิบ อยู่ดี ถ้ามีคนอยู่ข้างหลังนะครับ โอเค งานติดตั้งก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ